สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ ยี่สิบหก เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันจันทร์ กับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งเนาะจ้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผลสรุป อ่าฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม วันศุกร์ที่ผ่านมารอบเช้าเด่นวิ่งลูดอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์ ผลของรอบเช้าบนออกหาศูนย์สี่โอ้โหศูนย์สี่จับคู่พลาดไปเนาะจ้ะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด มาศูนย์สี่อื้อหือ เด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์มาจากซ้ายวิ่งซ้ายลูดบ่พลาดตรงๆบน ศูนย์สี่จ้า อันนี้ถือว่า ขาดเลขสี่ตัวเดียวเนาะจะได้สามตัวเนาะศูนย์ห้านี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะจะสำหรับ เด่นศูนย์ห้าของเฮาเนาะจ้าขาดสี่ตัวเดียวสามตัวบน สำหรับสองตัวล่างออกสามหนึ่งสามหนึ่งจับคู่เขาไปที่หนึ่งสามโอ้โหสุดปังสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาจ้า สำหรับรอบบ่ายของเฮาพลาดไปเนาะจากเก้าเก้าเจ็ด สามแปดอ่ะเก้าเก้าเจ็ดสามแปดให้หกแปดห้าแปดอืมมาสามแปด อ่าสำหรับผลสรุปฮั่งเส็งของวันที่ยี่สิบสามวันศุกร์ที่ผ่านมายินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามยินดีกับคนที่ตามจ้าอ่าก็ถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันไปเนาะจะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าจ้าตามต่อรุ่นต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันจันทร์จ้า มื้อนี้แนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาสีมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าหยุดไปปิดไปเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ามื้อนี้วันจันทร์ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สามกับสอง เด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์ เด่นสองวิ่งรูดสองจับคู่สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่หกกับห้าจ้ะ เด่นหกวิ่งรูดหกจับคู่หกสี่ หกสี่หกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกเจ็ด หกสี่หกหนึ่งหกสามหกแปดหกเจ็ดจ้า เด่นหาวิ่งรูดหาจับคู่หาหก ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่ ห้าเจ็ด ห้าสาม หกแปดกับ หกสี่ สำหรับรอบเช้าเน้นเน้นอยู่ที่อ่าสองแปดกับสองเก้า สามศูนย์กับสาม สามสี่จ้าเลขพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ แอดจอยลงให้เนาะจ้าฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า